สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเอาเครื่องสำอางที่ เครื่องสำอางที่ใช้หมดแล้วนะคะ เอามาให้ดูว่าใช้ตัวไหนแล้วเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ เราจะรีบๆทำให้เสร็จแล้วก็เอาไปทิ้งขยะนะคะ มันรกในบ้านนะคะ ก็วันนี้เอ่อเราทำงานไม่เหนื่อยมากนะคะ ก็มีเวลากลับมาทำคลิปตอนกลางวันนะคะ ก็คือถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้ก็ถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราทำคลิปตอนกลางวันนะคะ แต่ว่าถ้า คลิปไหนที่มีฉากอยู่ด้านหลัง แล้วก็มีไฟส่องแสดงว่าเราทำคลิปตอนกลางคืนนะ โอเค วันนี้ก็มาเริ่มเลย ทีนี้เมื่อกี้เราเดินผ่านอนุสาวรีย์ชัยเราเจอแว่นตาอันละห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ถูกดีเราคิดว่าเออซื้อแล้วคงไม่ทำให้เราจนลงกว่าเดิมนะคะ เราก็เลยซื้อมาใส่เล่นๆไปอย่างนั้นแหละ มันจะมีสามสีนะคะ สีน้ำตาลสีใสๆที่เราใส่อยู่นี่แหละ แล้วก็สีดำนะคะเอ่อคนขายเขาบอกว่าเราใส่สีสีอย่างเงี้ยสีสีใสๆอย่างเงี้ยมันดูแบ๊วกว่านะคะ สีดำจริงๆแล้วเราชอบสีดำมากกว่า เนื่องจากว่าเวลาเราแอบมองผู้ชายอ่ะเขาไม่รู้ว่าเราแอบมองเขาอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้คนขายเขาเชียร์เราก็เลยเออซื้อซื้อมาใส่ไปอย่างนั้นแหละ ใส่ทำคลิปครั้งนึงแล้วเดี๋ยวก็โยนทิ้งนะคะ ทีนี้มาถึง เครื่องสำอางที่ใช้หมดแล้วส่วนใหญ่จะเป็นสกินแคร์นะคะ อันตัวนี้ก็คือครีมบำรุงผิวของอารอนนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้มันก็ผสมของผลโกจิเบอร์รี่นะ ก็คือผลลักษณะนี้ค่ะ กลิ่นมันจะหอมมากเราชอบนะคะ ถ้าใครแบบเป็นสมาชิกของอารอนอยู่ก็คงจะซื้อได้ในราคาที่ถูกนะคะ อันนี้เราซื้ออยู่ที่ร้านขายเครื่องสำอางแถวบ้านนะคะ ราคาอยู่ที่น่าจะหกสิบไม่เกินเจ็ดสิบบาทนะคะจำไม่ได้แต่ว่าซื้อกระปุกนึงอะตั้งเท่าไหร่สามร้อย มิลลิลิตร คือใช้ได้หลายเดือนมากๆ แล้วกลิ่นมันหอมติดผิวดีนะคะ แล้วก็มันก็คือเอ่อเขาบอกว่ามัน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 ก็คือโลชั่นบำรุงผิวซึ่งผสมน้ำนมแพะเข้าไป ซึ่งกลิ่นมันหอมไม่เหมือนนมแพะนะ กลิ่นมันหอมเหมือนนมผสมกับเอ่อผลผลไม้ไอ้ผลโกจิเบอร์รี่อะไรเนี่ยแหละค่ะ ก็โอเคเราชอบนะคะ เราก็จะไปหาซื้อมาใช้ต่อนะ ทีนี้อ่ะ ไม่มีที่วางก็ทีนี้อันเนี้ยขาดตลาดไปแล้วนะคะ มันหาซื้อไม่ได้แล้วเราพยายามหาอยู่ก็ต้องรอแบบว่า รอมันมันเป็นของไต้หวันค่ะ ก็คือแผ่นเช็ดเครื่องสำอางรอบดวงตา แต่ว่ามันสามารถใช้ได้กับหน้าได้ก็คือมันใช้กับรอบดวงตาแล้วมันออกง่ายแล้วก็ไม่แสบตาด้วยเป็นของ Oppo นะคะ โอ ดี บี โอ นะก็อ่านว่า Oppo นะคะ มันก็เป็นแผ่นสีสี่เหลี่ยมๆในกระปุกจะมีอยู่ร้อยแผ่นแหละเขาขายกันในราคาแบบร้อยหนึ่งหรือเต็มที่ก็ร้อยยี่สิบบาทไม่ไม่น่าจะเกินนี้ไม่เกินร้อยห้าสิบค่ะ แต่มันใช้ดีมากๆ เราพยายามตามหาซื้อมันอยู่แต่ว่ามันยังหาซื้อไม่ได้นะคะ มันใช้ดีมากแล้วมันน้ำมันเยอะดีมันออกเวลาเช็ดแล้วมันออกง่ายดีนะคะ ก็เลยชอบ ทีนี้มาถึงอันต่อมา อันเนี้ยเป็นเกลือเกลือขัดผิวของที่เขาผสมแครอทเข้าไป อันนี้ไม่น่าจะได้ซื้อเองนะได้มายังไงไม่รู้ไม่รู้สิเราจำไม่ได้หรือไปงานหรือเขาให้มาหรืออะไรก็จำไม่ได้ มันเป็นเกลือขัดผิวที่เขาผสมแครอทเข้าไปอะค่ะ ก็ใช้หลังจากที่ที่แบบว่าเราอาบน้ำเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ขัดผิวอาทิตย์ละครั้งกลิ่นมันก็จะแบบ เหมือนแครอทน่ะ เราก็คงไม่หาตามหาซื้อต่ออีกแล้วนะคะ เราไม่ค่อยชอบกลิ่นแครอทเท่าไหร่นะ ขนาดแครอทปั่นเรายังไม่ชอบกินเลยนะคะ ก็นั่นแหละราคาอันเนี้ยมันเป็นเกลือขัดผิวนะคะ ราคาเขาขายกัน ตามร้านสปาทั่วๆไปอะค่ะก็ราคาก็ค่อนข้างแพงอยู่นะนะโอเคมาถึงอันต่อมาเลยอันนี้ก็เราหยิบได้อันไหนเราก็จะพูดอันนั้นนะคะก็ไม่ไม่ต้องเรียบเรียงอะไรเนาะอันนี้เป็นเป็นอ่าคัพเค้ก ซี ซี Body Lotion นะคะเป็น Baby Kit นั่นแหละเป็นกระปุกอันเล็กๆเราชอบตัวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นครีมกันแดดที่ปรับสีผิวให้มันขาวขึ้นแล้วมันก็กันแดดแล้วมันก็ติดทนคือ ทนเหงื่อจริงๆอะค่ะต้องแบบว่าต้องต้องล้างออกดีๆนะตอนเย็นก็คือใช้กันแดดก่อนที่จะออกแดดประมาณนั้นกลิ่นมันจะหอมๆมันจะ Baby Kit มันจะมีอยู่ห้ากลิ่นอยู่แล้วนะคะก็ นั่นแหละเราชอบโอเคเราชอบเลยไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ทีนี้มาถึงครีมกันแดดอีกอีกตัวหนึ่งก็คือโลฮาชิลอันนี้ละใช้หมดแล้วนะคะเป็น เอ่ออันนี้เขาขายกันในราคาแบบ สองสามร้อย กระปุกเล็กๆอะนะราคามันแค่ สามสิบห้า มิลลิลิตร เองมันก็จะไม่แพงมากนะคะอันใหญ่ๆมันก็จะแพงขึ้นนะทีนี้อันเนี้ยเป็นของโลฮาชิลเป็นครีมกันแดดที่ มี shimmer เหนียวนิดๆนะราคาอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทนี่แหละหรือไม่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบราคาแล้วแต่คนขายนะคะมันตัวเนี้ยมันจะผสม shimmer มันจะเป็นสีชมพูนิดๆแต่ว่าที่เราชอบเพราะว่ามันมันเหนียวดีแล้วมันติดผิวดีมันจะกันแดดดีด้วยนะคะมันจะมีวิ้งวิ้งนิดนึงพอทาออกมาแล้วดูผิวแบบกระชับตึงๆแล้วก็มีวิ้งวิ้งดูมันใสขึ้นนะคนที่กินแบบว่าอาหารเสริมเยอะๆแบบเรานะแนะนำเลยคือต้องกินแบบว่ากินน้ำน้ำเยอะๆมันจะทำให้ตัวเราใสขึ้นนะคะโอเคมาถึงอันต่อมาก็ เป็นโคเจลอะค่ะเป็นเป็นเจลที่กระชับสัดส่วนเขาบอกว่ามันจะช่วยแบบ ปรับผิวเปลือกส้มให้มันหายไปก็คือเอ่อช่วยลดเขาเรียกว่าอะไรอะแก้ไขปัญหาผิวเปลือกส้มนะคะเราก็ไปถามเภสัชมานะคะว่า เออมันต้องใช้เท่าไหร่ถึงจะเห็นผลเขาบอกว่าเดือนหนึ่งควรจะใช้แบบว่าสาม สามขวดซึ่งเราเป็นคนใจร้อนไงเราแบบว่าเราซื้อมาใช้ขวดนึงแล้วไม่เห็นผลเราก็เลยไปทำคาร์บ็อกซี่เลยเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังนะคะก็มันน่าจะเห็นผลเร็วกว่าอันเนี้ยซึ่งมันจะใช้แบบหลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะก็คือเช้าเย็นนั่นแหละหลังจากอาบน้ำเสร็จก็ใช้อันเนี้ยนวดไม่ต้องนวดก็คือแค่แค่ทาทาทาไว้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะเย็นๆแล้วมันโอเคถามว่ามันดีไหมมันก็ดีค่ะมันทำให้ผิวแบบตึงกระชับดีแต่ว่า มันไม่ได้ทำให้ผิวเซลลูไลท์บริเวณต้นขาของเราหายไปหรือว่าเราอาจจะใช้แค่อันเดียวนะคะมันอาจจะใช้แบบตามที่เภสัชเขาบอกก็คือใช้แบบเดือนหนึ่งอ่ะสองสามสองสามขวดถึงจะเห็นผลเราซื้อที่วัสันนะคะเขาบอกว่ามันมีขายที่วัสันที่เดียวก็คือสามร้อยห้าสิบบาทช่วงนี้มีโปรอยู่นะลองลองไปดู แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันทำให้ผิวเราตึงก็ดีแต่ว่าอย่างที่บอกแหละเราเป็นคนใจร้อนเราก็เลยไปทำคาร์บ็อกซี่นะคะโอเคแต่ว่าถามว่าผิวเปลือกส้มมันหายไหมมันยังไม่หายค่ะเราอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้แค่ขวดเดียวเองใช่ไหม ทีนี้มาถึงอันต่อมา เอ่ออันเนี้ยจะเป็นครีมบำรุงผิวมันจะเป็นเอ่อเซรั่มบำรุงผิวเป็นวิตามินซีซึ่งผลัดเซลล์ผิวนะคะใช้เช้าเย็นนะคะก็ เอ่อคนที่ไม่แพ้วิตามินซีนะก็ลองหามาซื้อใช้ดูอันนี้เป็นของแบรนด์ของชากิลีนนะคะเขาส่งมาให้ลองก็ราคาเราจำไม่ได้แล้วล่ะเนาะก็ก็อย่างที่บอกแล้วมันจะเป็นเนื้อเจลใสๆซึ่ง คนที่ใช้ครั้งแรกๆจะรู้สึกแบบคันยิบๆเนื่องจากว่าวิตามินซีมันจะผลัดเซลล์ผิวใช่ไหมโอเคอันนี้ก็ถือว่าดีดีดีอีกอันนึงเพราะว่ามันมันจะทำให้ผิวเราแบบใสกระจ่างขึ้นนะคะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาอันนี้เป็นของ Etude House เป็นนิมออร่านะคะ ก็เราดีใจมากเลยที่อันนี้มันหมดเนื่องจากว่า อันเนี้ยเราซื้อตอนที่แบบโปรโมชั่นเขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางทางช็อปเขาลดนะคะ เราก็ไปซื้อราคาอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าบาท ราคาเต็มมันอยู่ที่ แปดร้อย กว่านะ แต่เราจะบอกว่าเราดีใจมากเลยที่มันหมดเนื่องจากว่าขนาดเราเป็นคนผิวแห้งเราเอามาผสมกับเอ่อ บี บี ใช้มันก็ยังทำให้รู้สึกว่าหน้ามันฉ่ำจนเกินไปนะคะ มันอาจจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามันร้อนชื้นใช่ไหม แต่เอามาใช้ในบ้านเรามันไม่ได้เหมาะเลยก็คือว่าแต่ที่มันหมดเพราะว่าเราเอาไปผสมกับครีมบำรุงผิวที่เราทาตัวครีมกันแดดที่เราทาตัวเมื่อกี้ที่บอกไปเออผสมกันอย่างละครึ่งมันก็เลยหมดนะคะ มันจะมีแบบวาวๆนิดๆมันเหนียวเหนียวหน่อยเออโอเคมันเหมาะเหมาะกับไอ้ตัวนะคะ เอาผสมกันแล้วก็ทาแต่ว่าไม่เหมาะใช้กันหน้าเลยค่ะ อันนี้อ่านิมออร่าซึ่งเขาจะออกแบบมาสำหรับคนที่แบบว่าผิวแห้งนะ มันจะมีแบบผิวผสมผิวมันใช่ไหมเออนั่นแหละ หัวมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปไปลองดูก็ได้บางคนอาจจะชอบแต่ว่าเราไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาอันนี้เป็นเอ่อ เป็นครีมล้างหน้าของโรตีนะ อันนี้หาซื้อยากด้วย แต่ว่าเราเคยสั่งมาขายอยู่พักหนึ่งแล้วก็ขายไม่ออกเลยน่าสงสารมากนะคะ ก็มันจะมีกลิ่นนมๆนิดๆแต่ว่าแต่ว่ามันใช้ดีนะ มันจะมีสครับหน่อยๆ คือหลังจากใช้แล้วมันทำให้หน้าแบบว่าไม่ได้แห้งตึงจนเกินไปนะคะ เราชอบอยู่ตัวนี้แต่ว่าเอ่อถ้าใครจะไปหาซื้อหาซื้อยากหน่อยนะ โรตีเขาไม่ค่อยจะเอาเอาวันนี้มานะคะ แต่ว่าเขาจะดังเรื่องเรื่องแป้งกับ บี บี ใช่ไหม ทีนี้มาถึงอันต่อมาเป็น ยาทาเล็บของ Oriflame นะคะ อันนี้หมดแล้วก็คือมันเป็นตัวเคลือบเล็บหลังจากที่ทาสีเล็บเสร็จแล้วอะค่ะ ก็ ถามว่าดีไหมมันก็งั้นๆแหละไม่รู้จะพูดยังไงนะคะไอ้ไอ้ประเภทยาทาเล็บนะเราเราชอบของเล็บร่อนมากกว่าดีกว่านะคะ อันนี้ราคาจำไม่ได้อยู่ที่ ต้องเป็นสมาชิกของ Oriflame นะถึงจะแบบหาซื้อได้โอเคโอเคแต่แต่ว่ามันก็ ใช้ไปแล้วก็งั้นๆอะไม่รู้จะพูดยังไง ทีนี้มาถึงอันต่อมาเลยเป็นครีมกันแดดของ Shiseido นะ อันนี้เราไปเที่ยวฮ่องกงแล้วก็ซื้อมา ซื้อมาไม่รู้กี่อันจำไม่ได้แล้วเราก็มาใช้เองคนเดียว มันเหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะคะ ก็คือมันจะมีลูกปืนแล้วก็เขย่าเขย่าซื้อมาหลายอันแล้วก็มาใช้อยู่คนเดียว เออ ก็คือเออแบ่งให้เพื่อนๆใช้บ้างนะคะ ไปฮ่องกงก็จะซื้ออันเล็กๆอย่างนี้มา มันจะมีหลายสีใช่ไหมแต่ว่าเราซื้อสีฟ้ามาเนื่องจากว่า ราคาราคาค่อนข้างแพงนะก็ ถ้าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท เราถือว่าแพงนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันเหนียวเหนียวไม่ชอบ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเลย อันนี้เป็นมาสคาร่าย้อมคิ้ว อันเนี้ยเป็นของซิวาน่านะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่จำไม่ได้เขาขายกันน่าจะร้อยกว่าบาท หรือไม่ก็เต็มที่ก็ร้อยนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่แพง ที่เราชอบก็คือว่าเวลาดึงออกมาเนี่ย มันเป็นมัสคาร่าย้อมคิ้วนะคะ ก็คือมันจะมีแบบเหมือนกับว่ารูตรงเนี้ยมันกันไม่ให้เนื้อครีมมันออกมามากจนเกินไปนะคะ บางมันมีนะบางยี่ห้อที่ว่าแบบว่าดึงออกมาเวลาปัดมัสคาร่าคิ้วแล้วแบบว่าเอ่อมันเยิ้มอ่ะมันติดมันเยอะเกินไป แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยดึงออกมาแล้วเหมือนกับว่ามันกันไม่ให้ป้องกันไม่ให้แบบว่าเนื้อครีมมันออกมาเยอะเวลาปัดแล้วมันแห้งๆไปเลยอ่ะเหมือนของ เอ็ม ที ไอ อ่ะดีเหมือนกันเลยราคาถูกด้วยนะคะ เราชอบตัวนี้ ทีนี้มาถึงอันต่อมาอันนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นที่เราซื้อมาจากฮ่องกงนะคะ ซื้อใช้มาตั้งนานเพิ่งจะหมดเป็นของ Dior นะ ราคาตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่สามร้อยกว่าบาทนะคะ แพงอยู่ เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่แบบว่า ใช้แป้งชอบใช้แป้งผสมรองพื้นที่เบาๆไปทางฝั่งเกาหลีญี่ปุ่นมากกว่านะคะ อะไรที่หนาๆหนักๆไม่ชอบเรามีความรู้สึกว่ามันหนาหนักเกินไปอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ของ Dior ของดีก็ใช่ว่าจะของแพงก็ใช่ว่าจะดีพูดผิดนะ ต่อมาเป็นครีมกันแดดของ Jenny Must Have นะคะ อันนี้เป็นสีชมพูนะ เราก็ใช้จนหมดแล้วตัดแล้วด้วย แล้วก็เป็นเนื้อครีมเราชอบ เราชอบยี่ห้อนี้นะคะ แต่ว่าเนื้อมันจะ เป็นเนื้อครีมที่ที่ที่หนักหน้าไปหน่อย แต่ว่าเราก็อย่างที่บอกแหละว่าเราเป็นคนที่ใช้แบบว่าครีมกันแดดคือไปในทางแบบโบกไปเลยอะคือว่าไม่ไม่ใช้เบานะคะ จะใช้ครีมกันแดดเยอะกว่ารองพื้น เราก็เลยแบบว่า คือเป็นคนกลัวกลัวหน้าดำนะคะ ก็เลยใช้แบบว่าครีมกันแดดมากกว่า คือใช้เยอะอะปริมาณเยอะประมาณนั้นนะคะ ก็มันก็เลยหมดเยอะ แต่ว่าต่อไปก็คงต้องหาซื้อแบบว่าหลอดใหญ่ๆมาใช้ดีกว่า น่าจะคุ้มกว่านะคะ อันนี้เป็นหลอดเล็กๆไซส์เล็กๆไซส์ขนาดทดลองของเขาอะนะคะ ก็เป็นสีชมพูนะ อันเนี้ย เราลองมัสคาร่าของเอ Estée Lauder นะคะ มาหลายหลายรุ่นแล้วเราชอบทุกรุ่นเลยซื้อมาใช้นะคะดี แต่ว่าอันเนี้ยเราซื้อจากการแบบไปช้อปปิ้งที่ฮ่องกงแล้วแบบว่า ซื้อมาใช้แล้วแล้วแบบชอบนะคะ ก็เลยแบบติดใจ อันนี้เป็นหลอดสีขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาปัดตัวเนี้ยมันจะเน้นความยาวซะมากกว่า มันมันง่ายเวลาแบบว่าปัดขนตาล่างแล้วแบบว่ามัน มันยาวดีอ่ะก็เลยชอบแล้วมันก็กันน้ำดีด้วยสีขาวๆอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาถึงอันต่อมา อันนี้เป็น บี บี ของ Estée Lauder เหมือนกัน อันนี้ น่าจะได้มาจากการแบบไปไปไหนไปงานอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาแจกมาเราตัดใช้หมดแล้ว ก็ดีค่ะ มันจะเหมือนกับว่าเขาผสมครีมกันแดดแล้วก็ผสมครีมบำรุงผิวเข้าไปนะคะ พอใช้ไปสักพักมันจะฉ่ำๆฉ่ำๆวาวๆนิดนึง ก็คือมันบำรุงผิวไปในตัวนะคะ มันแบบเหมือนกับว่าใช้ไปแล้วมันมันเบาดีอะโอเค เราชอบตัวเนี้ยเป็น บี บี ของ Estée นะคะ เราชอบมากตัวหนึ่งแต่ว่า คือถ้าจะไปหาซื้ออันใหญ่มาใช้มันก็คงจะแพงมากเลยนะคะ ราคาหลักพันสองพันขึ้นไม่ไหว ราคาไม่ไหว ซื้ออันเล็กๆมาใช้ดีกว่า ทีนี้อันสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เป็นของเป็นคอนซีลเลอร์เป็นไฮไลท์ซึ่งใช้บริเวณใต้ตาหรือว่ากลางหน้าผากอะไรเงี้ย มันเป็นของ Number Seven ซื้อได้ที่ร้านบูธนะคะ เป็นลักษณะ เป็นแท่งอย่างนี้ คือเปิดออกมามันจะเป็นปลายพู่กันนะคะ อันนี้เราตัดปลายพู่กันออก เนื่องจากว่าเราเป็นคนขี้เกียจล้างแปรง ก็เลยแบบว่ามันจะเป็นลักษณะกดๆอย่างนี้ แล้วก็ป้ายป้าย แล้วก็เอานิ้วเกลี่ยเกลี่ยแตะๆนะคะ มันก็โอเค มันใช้แล้วมันไม่เป็นคราบบริเวณใต้ตา ก็คือร่องใต้ตาลึกๆ มันจะไม่เป็นคราบเลย มันเป็นไฮไลท์บริเวณกลางหน้าได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็เลยชอบตัวนี้เป็นพิเศษ ซื้อตอนหนึ่งแถมหนึ่งนะ โอเค วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สำหรับใครที่ dislike ก็ เอ่อแนะนำด้วยว่าเพราะอะไรยังไงนะคะ เราจะได้ปรับปรุงตัวเอง ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ